นี่ทองคำ
เราก็ใส่อันนี้กับนี่ใช่ไหมมัน ใช้ของทางร้านเราใช่ไหมคะ
ผืนนี้เจ็ดหมื่นค่ะ ถ้าสไลด์ผืนเดียวนี้เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
แล้วเจ็ดหมื่น
ห้ามหายนะ
ห้ามหาย คุณแม่ชอบผ้าแบบนี้ใช่ไหม
ชอบนะคือเคยไปหาผู้ใหญ่ต้นน่ะ ไปเลือกผ้าไง ก็จะแบบเลือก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 เนาะ ตอนแรกแบบจะไปตัดชุดให้บอสแหละ เลือกเลือกเลือกคุณเด้เพิ่นก็เลือกเลือกคุณเด้เขาก็เสนอเอาแบบนี้ หนูอยากได้ลายนี้แหมพอมาเพิ่นก็ประมาณมาเอาแบบนี้ก็แบบนี้ อันละประมาณแบบแสนหรือสองแสนนี่แหละก็เลยบอกว่างั้นเอาคู่เดียว ก็เหมือนแบบว่า เลือกเลือกไปว่าแบบจะตัด
เราคิดว่าถูกถูก
คิดว่าแบบถูกๆไงสามสี่หมื่นอะไรอย่างงี้ไง
เออ
ถ้าสิบเอ็ดลายคือผืนละแสนอัพค่ะสีธรรมชาตินี่คือยิ่งแพงเลยเพราะมันโทน
คือเขาทอมือเนาะ
แบบที่บอกว่าเป็นคู่ๆ
ทอมือค่ะจกจกมือค่ะอันนี้คืองานทอมืออันนี้สี่ร้อยไม้ผ้าแพรวาสี่ร้อยไม้และเป็นลายลิขสิทธิ์ทางล่างจะเป็นลายครุฑกับลายกินนารี
ลายลายลิขสิทธิ์
ลายลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ
อ๋อมีครุฑด้วย
มีครุฑแล้วก็มีกินนารีค่ะทางล่างจะเป็นลายกินนารี อันนี้คืองานสักทอค่ะและจบด้วยไหมจบด้วยคำทองคำฝรั่งเศสอันนี้จะไม่ใช่แค่ผ้านะคะตัวนี้จะเป็นไหม เป็นคำเก้าสิบที่รีดเอามาทอค่ะ
อันนี้จากร้านไหน
อ่าเรือนนางงามเบลน้อยค่ะ
อันนี้มาเพื่อนน้องฮักแพงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากๆเลยเนาะ
เออ
ที่เอ็นดูน้อง
อนาคตของสาวน้อยรำเพลินโชว์นะครับวันนี้มา
เนรมิตความสวยวันนี้ เรือนไทยทองเหรอคะเรือนอะไรนะคะ
เรือนนางงามเบลน้อยค่ะ
เรือนนางงามเบลน้อย
คุณแม่ ข้างหลังคุณแม่อะไรเหรอครับ
มาลัยน้ำใจค่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าวันนี้เท่าไหร่นะแสนแตกเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
แตกค่ะ
นี่น้องฮักแพงฮักแพงฮักแหงฮักใจ
แม่นุชค่ะแม่นุชรู้บอกค่ะว่าเมื่อวานนี่น่ะลำเพลินมาลำน้ำหนูค่ะหนูอ่ะน้องเก่งบักคักค่ะลำเต็มค่ะเลย
ใช่นางบอกว่านางไปฝึกกับพี่ฮักแพงเมื่อวาน
เก่งมากน้องลำเพลินอ่ะเก่งมาก
นี่แม่นุชเขาลงเพจลำเพลินแล้วจ้าที่ทำคู่กันอ่ะ
ไม่แบบหนูทำท่าไหนน้องก็ทำได้
ใช
ใช่ใช่นางเห็น
่ แม่นุชเห็นวิดีโอหมดแล้ว
อันนี้คือนางเพลินคือนางอนาคตนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินเลยค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นางเอกตัวจริง
แล้วลำแพนล่ะลำแพนล่ะ
และแพนก็ตัวจริงค่ะแต่ก็ต้องรอน้อง
แล้ว YouTube ล่ะ YouTube น้อง YouTube เหรอ
ดูเป็นพระเอก
สรุปคือไม่ได้เป็นสักคน ไม่ไปงานให้แม่สักคน
ไปเรียนอยู่ต่างประเทศ
ไปอยู่เต็นท์นั้นละเต็นท์พี่บอมแบมบอก
ใช่ใช่ครับ
ไปดูนางก่อน
โอ้ยอยากเข้าห้องน้ำ
วันนี้แม่นุชมาให้กำลังใจเลยนะจ๊ะถึงเต็นท์เลยนะจ๊ะ อนาคตของสาวน้อย
ลำเพลินโชว์
นี่นะ หลัก หลักหลักแสนนะพูดง่ายหลักแสนแล้วไม่หลักเจ็ดหมื่นหลักแสนแหละอะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ช่างแต่งหน้านะคะ แล้วก็พี่ที่ทำผมเอาชุดมาให้หนูค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
จากสาวแหล่มาเป็น สาวโปงลางกาฬสินธุ์ ค่าตัวหลักแสน
แม่หอม วันนี้ บอสร้องกี่เพลง
ฮะ
วันนี้บอสร้องกี่เพลง
เดี๋ยวรอดูก่อน ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ยังไม่ได้ดูเลย
อ๋อวันนี้คุณพ่อมาด้วยเหรอครับโอ้โหคุณพ่อ สวัสดีครับวันนี้อันนี้คุณพ่ออันนี้พ่อฮักพ่อฮักนี่มาให้กำลังใจลูกสาว ถิ่นบ้านเกิด ใช่ไหม คุณพ่อมาดันเดินทางมาจากกรุงเทพเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผมมาจากกรุงเทพเลยครับผม
โอ้โห พรุ่งนี้น้องไปทำธุระหนึ่งวันเนาะลาหนึ่งวันเนาะ
มามา มือนมือนพาน้องไปทำธุระครับผมทำธุระโรงเรียนแล้วก็เรื่องฟันครับ
อ๋อได้ข่าวว่าจะไปแปลงแปลงโฉมด้วย
นะรอรอรอฟังเสียงน้องครับ
อ๋อ
รอฟังเสียงน้องเวลาเอาเหล็กฟันออกจะเป็นยังไงเผื่อดีขึ้น
เอามาดูซิฟันออกแล้วจะเป็นยังไงบ้างอ่า
อ่าใช่ครับ
เอาได้ข่าวว่าวันนี้มามามาทั้งอำเภอทั้งตำบลเหรอ
น่าจะรถสักสี่ห้าคันได้มั้งครับเต็มทุกคันมา
เออ เออเสียมาทั้งตำบลเลยเมื่อกี้ผมถ่ายคลิปอยู่
เออน่าจะประมาณตำบลได้หรือมั้งครับเขาก็ทยอยกันมาเยอะอยู่วันนี้
ลำโพงฝั่งซ้าย
ใช่ใช่ลำโพงฝั่งซ้ายเสื้อเขียว
ลำโพงฝั่งซ้าย นี่นะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับที่ ให้กำลังใจน้องๆฮักแพงอย่างดีมาโดยตลอดนะครับก็ กำลังใจดีๆนะครับก็ทำให้น้องนะฮะ สามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับจนทำให้ตัวเองพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุน น้องฮักแพงฮักแหงฮักใจนะฮะ สาวแหล่ของพี่ออสนะฮะคนนี้ก็
เยี่ยงปาก
อะไร กำลังจะพูดกำลังคิดคำอยู่เนี่ย อ่าป้ามาด้วยวันนี้ป้า ฮักแพงเล่นโทรศัพท์ได้เหรอ โทรศัพท์เน็ตดีปะ โทรศัพท์เน็ตดีปะ ของอะไรของทูของอะไร
แม่เอาแกงน้องไม้เอาแกงผักขี้เหล็กมาส่ง
อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มอบกับน้องฮักแพงฮักแพงฮักใจนะนี่ เป็นไงหลานสาวสวยไหม
สวยค่ะ สวยก็มู
<laughs>
รัดก็มูค่ะ
เลิศ
แม่นั่นไม่ใช่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วเห็นผู้หญิงไปไหน ไม่มันแบบนี้ขนาดแบบ
อยู่ตรงนู้น
เวทีนี่ เห็นหนัง
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ